สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามมาว่าถ้าหากเราใช้ X สามสิบเก้า อยู่นะฮะเรามีโรคประจำตัว เราทานยาของโรงพยาบาลอยู่นะฮะเราควรจะหยุดทานไหมนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องนะครับการใช้ผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า ควบคู่ไปกับการรักษาโรคอาการปัจจุบันหรือการทานยาที่คุณหมอให้ตามปกติครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัว X สามสิบเก้า นะครับเขามีหน้าที่ในการกระตุ้นนะฮะการทำงานในร่างกายของเราให้ดีขึ้นครับ นะเพราะฉะนั้นเขาจะกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นด้วยกระบวนการที่นะฮะถูกกระตุ้นและก็ถูกคิดขึ้นด้วยนะฮะกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ครับ เพราะฉะนั้นคนที่นะครับมีโรคประจำตัวอยู่นะฮะต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า เพื่อช่วยนะครับทำให้โรคที่เราอยู่นั้นมีอยู่นั้นนะครับมีอาการดีขึ้นสามารถใช้ควบคู่ไปด้วยได้เลยครับยิ่งดีจะทำให้นะครับร่างกายของเรามีการปรับสมดุลครับและจะทำให้ร่างกายของเรานะครับมีการใช้ยานะครับและมีการ ทำปฏิกิริยากับยาที่นะครับเรารับประทานอยู่นั้นได้ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า บางคนนะครับทานยาเยอะมากทานยาเป็นจำนวนระยะเวลานานครับร่างกายอาจจะมีอาการดื้อยาครับร่างกายอาจจะไม่ตอบสนองต่อยาครับทำให้การรักษานั้นนะครับไม่ได้ผลตามที่ต้องการครับแต่ถ้าหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า ควบคู่ไปด้วยครับ ตัว X สามสิบเก้า ก็จะไปปรับสมดุลในร่างกายของเราครับให้ดีขึ้นให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นยาที่เราทานไปก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับสรุปก็คือใช้ควบคู่กันนะครับและใช้ควบคู่กับการทานยาของโรงพยาบาลที่ท่านรับประทานอยู่ได้ครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับความรู้สำหรับคำถามขอบคุณทุกคำถามนะครับที่สงสัยแล้วก็ถามมานะครับ ถ้ามีคำถามอีกนะครับก็พิมพ์นะฮะแล้วส่งเข้ามานะครับผมก็จะมาให้คำตอบนะครับ แบบตรงไปตรงมานะครับนี่คือ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า ครับสวัสดีครับ